โรงเรียนบ้านข้าวสาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ภายใต้การบริหารงานโดย นายภูวดลพรทุม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโนนสูง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านข้าวสาร และนายกรเมศละอองเอกกุลพักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่นน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านข้าวสาร โรงเรียนบ้านข้าวสารประกอบด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 4 ท่าน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 53 คน โรงเรียนบ้านข้าวสาร โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ นักเรียนมีคุณธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามศักยภาพ จากวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียน สู่หลักในการดำเนินการบริหารงานดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังได้จัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ภายใต้กิจกรรม บ้านข้าวสาร to the Second Power Center to Happiness School หรือ Smile and Smart Center เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ และสามารถพัฒนาความรู้ความสามารถได้ตามตัวชี้วัดที่ควรได้รับ ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน ภายใต้การเรียนรู้ด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข ตามแนวทางนโยบาย 3D 4 รู้สู่ 3 สุข 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บ้านข้าวสารยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติราชการ คือต้องมีวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1และที่สำคัญคือปฏิบัติตามพันธกิจที่ตั้งไว้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการวางเป้าหมายการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สร้างกระบวนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และมีมาตรฐาน มีการจัดการความเสี่ยง และมุ่งเน้นผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ รวมถึงมีการติดตามประเมินผล และพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านข้าวสารดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โดยยึดรูปแบบการพัฒนาการจัดการศึกษา ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข และใช้หลัก 3D 4 รู้สู่ 3 สุข ในการบริหารโรงเรียน เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพบุคลากร โดยใช้การบริหารงานด้วยหลัก Smile and Smart Model คือการพัฒนาสถานศึกษาด้วยรอยยิ้ม เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน สู่การเป็นโรงเรียนแห่งความสุข 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีกระบวนการบริหารการทำงานร่วมกันในรูปแบบเครือข่าย การรวมพลังกันทำงาน รวมทั้งองค์กรหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความเชี่ยวชาญในการบริหารงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นร่วมกัน โดยมีโรงเรียน คณะครู นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในเครือข่ายนั้นๆ และ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนใช้กระบวนการพัฒนาสมรรถนะและวิชาชีพครู โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย และแสดงบทบาทในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร ที่มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ทันสมัย และมีคุณภาพอยู่เสมอ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นท้าทายของโรงเรียนดังนี้ ประเด็นที่ 1 Smile and Smart Center หรือบ้านข้าวสาร to the Second Power to Happiness School คือการพัฒนาสถานศึกษาสู่องค์กรแห่งนวัตกรรม ผ่านกระบวนการ Positive Education เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อก้าวสู่เป้าหมายโรงเรียนแห่งความสุข ประเด็นที่ 2 บ้านข้าวสาร 5Q Story Model คือการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อมุ่งพัฒนาสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ ทั้งด้านการสอนของครู และการเรียนรู้ของนักเรียน และบ้านข้าวสารขอนำเสนอประเด็นท้าทายในการบริหารจัดการสถานศึกษา รูปแบบบ้านข้าวสารยกกำลังสอง เพื่อการพัฒนาสู่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้การบริหารงานโดย นายภูวดลพรทุม และนายกรเมศละอองเอกกุลพักษ์เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนเรียนรวม โดยกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้นวัตกรรม วงล้อแห่งการเรียนรู้ ข้าวสารสร้างเรื่อง ครบเครื่องเรื่องสร้างสรรค์ คือการพัฒนาสถานศึกษาสู่องค์กรแห่งนวัตกรรม ด้วยกระบวนการ Positive Education เพื่อมุ่งพัฒนาสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ ทั้งด้านการสอนของครู และการเรียนรู้ของนักเรียนเรียนรวม ภายใต้เป้าหมาย โรงเรียนแห่งความสุข นวัตกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในวิธีการที่จะช่วยให้คุณครูได้ฝึกทักษะการสื่อสารเกี่ยวกับความคิดของนักเรียน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ ต่อการมีสุขภาพจิตที่แข็งแรง มีอิสระทางความคิด มีความเชื่อมั่นในตนเอง การที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ และค้นพบความถนัดของตัวเองมากยิ่งขึ้น จากประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป จะส่งผลให้นักเรียนเกิดทัศนคติในการเรียนรู้ ริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก และอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม ด้วยจิตใจที่แข็งแรงมีความสุข ความสุขไม่ใช่ปลายทางที่แสนยาว แต่เป็นการมีรอยยิ้มกับทุกก้าวเล็กๆของผู้เรียน